ผมถ่ายด้วยนะผมอยากถ่าย
หมวกหมวกหมวกกันน้ำเนี่ย เดี๋ยวออกชัดเลยเดี๋ยวออกชัดนะ
อันนี้มันนี่นะนี่นี่ นี่ บอกว่า จะเปิดเป็นแลนด์มาร์ค
ไม่เป็นไรหรอกไม่เห็นหน้า เดี๋ยวเห็นหน้า โอ้ยมือสั่นนะ
สวยสวยสวย เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
แกล้งมัน
ลงได้ไหมครับพี่
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าลงได้ต้องฝั่งนู้นสิ
อ๋อ
ไอ้ไอ้ไอ้ใบที่ฝั่งนู้นที่เขาทำให้ลงได้
อ๋อแต่นี่สวยใช่ไหมพี่
ก็
แต่เด็ก
ห้า
หนึ่งสอง เอาเอาชูนะไม่เอาอะไรอ่ะ
อ่ะ อ่ะรวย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 โยมรวยรวยเฮงเฮงอ่ะสวนบัวโยมจรัส เออสวนบัวจะลง คุณจำหลัดคุณสวัสดิ์อ่าเชิญมารับชมมา มาที่นี่ได้อ่าสาธุขายดิบขายดีโยมโชคดีโชคดี
อาจารย์ จะล้มไหมฮะ จะ
ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้น้ำเริ่มเยอะแล้วโอ้เอาเอาเอา โอ้ย
โอ้ยยี่ไร
เกือบไม่รอด
ยี่ไรเลยตะกี้
เกือบไม่รอด
ไปไป
ครับ ที่นี่เอ่อปลูกบัวพันธุ์อะไรบ้างอะครับ
ที่นี่จะปลูกบัวเอ่อบัวกระด้งบัววิกตอเรีย แล้วก็บัวยักษ์ออสเตรเลีย แล้วก็บัวแดงเดดแฟร์ซะส่วนใหญ่ค่ะ
อืม
ส่วนในเรื่องของราคา ราคาจะเริ่มจากบัวกระด้งไซส์เล็กก็จะเริ่มจากราคา สามร้อยห้าสิบ บาท จนไปถึงขนาดใหญ่สุดอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
เอ๊ะขนาดใหญ่สุดนี่ขนาดไหนอะครับ
ขนาดเอ่อหนึ่งเมตรห้าสิบถึงเกือบสองเมตรได้เลยค่ะต่อใบ
อ๋อที่เขามีคนลงไปยืนได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ แต่แต่ว่าตอนที่เราส่งก็จะยังยืนไม่ได้ต้องไปปลูกต่อค่ะ ให้ใบมีขนาดใหญ่มากกว่านั้น
อืม ครับแล้วบัวอะไรที่ได้รับความนิยมมากฮะ
ตอนนี้ก็จะเป็นบัวกระด้งหรือบัววิกตอเรียเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อครับผมเอ๊ะเห็นบอกที่ปรับสถานที่ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เหรอครับ
ใช่ค่ะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้จะเข้ามาเรียนรู้หรือจะมาสอบถามวิธีการปลูกก็ก็เข้ามาได้ค่ะ
อืม
เรายินดีให้คำแนะนำแล้วก็ให้ให้ความรู้ด้วยค่ะ
อืมครับแล้วที่นี่ประมาณมีประมาณกี่ไร่ครับ
อ่านาบัวที่นี่ก็ประมาณเกือบสิบสองไร่อะค่ะ
เกือบสองไร่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืมแต่เห็นสถานที่ปลูกเป็นให้ เหมือนกับให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมเลย
ใช่ค่ะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้แล้วก็เข้ามาอ่าซื้อหรือเลือกซื้อได้ค่ะ
ครับ
มีจำจำนวนมากเลย
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ